ก็รู้สึกว่าเป็นที่น่าภาคภูมิใจนะครับที่เทศบาลตำบลบางเสร่เนี่ยถือว่าเป็นต้นแบบหนึ่งนะครับของทางรัฐบาลดิจิทัลนะครับที่นำระบบท้องถิ่นดิจิทัลมาใช้ในการให้บริการกับประชาชนนะครับทำให้ประชาชนได้รับความสะดวกที่สามารถจะติดต่อนะครับหน่วยงานภาครัฐคือตัวเทศบาลเองนะครับทางออนไลน์ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องต่างๆที่อยากจะแจ้งนะครับเพื่อให้ไปปรับปรุงแก้ไขนะครับเช่นน้ำไฟถนนต่างๆนะครับรวมถึงอยากจะขออนุญาตต่างๆก็สามารถทำออนไลน์ได้ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็เป็นต้นแบบนะครับผมก็รับทราบมาว่าเทศบาลตำบลบางเสร่ก็กลายเป็นที่นะครับสำหรับหน่วยงานอื่นเนี่ยมาเยี่ยมชมนะครับมามากนะครับก็จะว่าวันหนึ่งมากกว่าสองแห่งด้วยกันนะครับก็ถือว่าเป็นต้นแบบที่เราภาคภูมิใจจริงครับ
ในส่วนของท้องถิ่นนะคะทาง DGA มองมองว่าเป้าหมายในปีนี้เราจะพัฒนาให้ทางทปอทางท้องถิ่นเนี่ยเข้าถึงในความเป็นดิจิทัลเป็น เขาเรียกอะไรท้องถิ่นดิจิทัลตรงนี้ได้มากขึ้นมากน้อยแค่ไหนตั้งเป้าไว้เท่าไหร่คะ
ครับก็สำหรับปัจจุบันนะครับมีคนที่ใช้งานตัวท้องถิ่นดิจิทัลอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบเจ็ดหน่วยงานนะครับแล้วก็เราได้มีการจัดอบรมนะครับให้กับอปทต่างๆเนี่ยได้รับทราบไปแล้วถึงหกร้อยกว่าแห่งด้วยกันสำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเราก็ตั้งเป้าว่าอยากจะขยายให้ได้ถึง หนึ่งพัน แห่งนะครับที่เข้ามาใช้งานระบบนี้ก็จะช่วยให้ประชาชนนะครับที่อยู่ในอปทต่างๆเหล่านั้นเนี่ยได้รับประโยชน์ที่จะสามารถเข้าถึงบริการภาครัฐผ่านทางระบบดิจิทัลหรือออนไลน์ได้นะครับด้วยระบบท้องถิ่นดิจิทัลครับ
ในส่วนของหน่วยงานของทางภาครัฐเองเนี่ยค่ะเขาก็ออกแอปพลิเคชันใหม่ๆทาง DGA เนี่ยจะเป็นส่วนเขาเรียกอะไรเป็นศูนย์รวมเป็นศูนย์กลางในการกระจายข้อมูลต่างๆสู่ สู่ประชาชนได้เมื่อไหร่มากน้อยแค่ไหนและกี่หน่วยงานนะคะตอนนี้
สำหรับการที่หน่วยงานรัฐต่างๆนะครับก็มีการพัฒนาบริการใหม่ๆเกิดขึ้นแล้วก็พยายามจะทำตัวแอปพลิเคชันออกมานะครับจริงๆแล้วเนี่ยทาง DGA เราก็มีแอปพลิเคชันที่เราเรียกว่าทางรัฐนะครับซึ่งถือว่าเป็นซูเปอร์แอปนะครับที่เรามีการรวบรวมหน่วยงานต่างๆเนี่ยเข้ามาอยู่บนแอปพลิเคชันของทางรัฐไว้แล้วเพราะฉะนั้นประชาชนจะสามารถที่จะดาวน์โหลดเพียงแค่แอปพลิเคชันทางรัฐอันเดียวแล้วก็เข้าถึงบริการภาครัฐต่างๆได้นะครับปัจจุบันก็มีบริการถึงมากกว่าหนึ่งร้อยกว่าบริการแล้วนะครับผมก็อยากจะเชิญชวนหน่วยงานภาครัฐนะครับที่มีการพัฒนาบริการที่เป็นออนไลน์หรืออิเล็กทรอนิกส์ของตัวเองนะครับมาใช้ประโยชน์นะครับจากแพลตฟอร์มทางรัฐแบบนี้นะครับเพื่อที่ว่าประชาชนจะได้ไม่จำเป็นจะต้องไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพื่อให้เต็มมือถือต่อไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์มากๆกับประชาชนด้วยครับ
ในส่วนของการรวบรวมข้อมูลนะคะในในส่วนของ Big Data ทั้งหลายแหล่เนี่ยค่ะ อนาคต DGA อยากจะเปิดเผยข้อมูลหน่วยงานไหนมากเพิ่มเติมมากน้อยแค่ไหนอะไรยังไงบ้างคะ
ตัว Open Data นะครับที่เป็นการรวบรวมข้อมูลเปิดภาครัฐไว้นะครับที่เดียวก็คือตัว data dot go dot th นะครับอันนี้ถือว่าเป็นศูนย์กลางข้อมูลเปิดของประเทศเลยปัจจุบันก็มีชุดข้อมูลมากกว่า หนึ่งหมื่น ชุดข้อมูลแล้วนะครับเราก็มีแผนที่จะขับเคลื่อนต่อในช่วง สองถึงสาม ปีข้างหน้านะครับว่าให้เชิญชวนหน่วยงานภาครัฐที่มีข้อมูลสำคัญนะครับในแต่ละโดเมนคำว่าโดเมนก็หมายความว่าเช่นในด้านของการศึกษานะครับด้านสาธารณสุขด้านเกษตรด้านสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับ มาเปิดเผยข้อมูลที่สำคัญที่ประชาชนอยากได้นะครับ DGA เราจะมีการสำรวจความต้องการประชาชนนะครับแล้วก็สำรวจความต้องการของหน่วยงานต่างๆที่อยากได้แล้วก็ไปทำงานร่วมกับทางสำนักงานพัฒนาระบบราชการหรือสกรนะครับเพื่อจะไปกำหนดให้เป็นตัวชี้วัดแล้วก็เชิญชวนหน่วยงานนะครับมาช่วยกันเปิดเผยข้อมูลต่างๆเหล่านี้งั้นต่อไปนี้ก็จะมีข้อมูลที่เรียกว่าเป็น Master Data ในแต่ละโดเมนนะครับที่จะถูกกำหนดให้หน่วยงานต่างๆที่รับผิดชอบเนี่ยมาเปิดร่วมกันซึ่งผมคิดว่าเมื่อทำได้สำเร็จนะครับก็จะเป็นประโยชน์กับประชาชนในการที่ได้ข้อมูลสำคัญไปใช้ประโยชน์ต่อได้
ในส่วน
ขอ เชิญชวนประชาชนใช้แอปทางรัฐหน่อยครับ ผู้เชิญชวนหน่อยครับ
ครับ ก็สำหรับประชาชนนะครับก็อยากจะให้รู้จักนะครับแอปพลิเคชันทางรัฐนะครับซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่รวมเกี่ยวกับบริการภาครัฐต่างๆไว้โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับข้อมูลส่วนบุคคลที่ท่านได้เก็บไว้กับตามหน่วยงานรัฐต่างๆเนี่ยสามารถเข้าถึงได้จากแอปพลิเคชันเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลจากบัตรประชาชนนะครับทะเบียนบ้านใบขับขี่นะครับพาสปอร์ตนะครับหรือข้อมูลเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ท่านนะครับเช่นสิทธิของประกันสุขภาพนะครับสิทธิประกันสังคมนะครับข้อมูลเครดิตบูโรนะครับหรือการรับ เบี้ยนะครับยังชีพผู้สูงอายุนะครับเบี้ยเงินอุดหนุนนะครับชราภาพต่างๆเป็นต้นนะครับรวมทั้งถึงเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะครับก็จะสามารถเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลได้โดยไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปตรวจสอบนะครับจากหน่วยงานต่างๆที่ต้องเดินทางไปหรือว่าจะต้องไปเข้าหลายๆเว็บไซต์นะครับวันนี้เราก็มีการรวบรวมให้ที่จุดเดียวแล้วเพราะฉะนั้นสามารถเช็คสิทธิประโยชน์ต่างๆได้เลยทันทีนะครับ
สำหรับในกลุ่มของส่วนของผู้สูงอายุหรือว่าผู้ที่ยังไม่สามารถเข้าถึงเทคโนโลยีได้มากเพียงพอทาง DGA มองมุมนี้อย่างไรบ้างคะ
สำหรับผู้ที่ยังไม่มีโอกาสเข้าถึงนะครับเช่นอาจจะมีข้อจำกัดต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องความถนัดในการใช้งานนะครับหรือว่าจะยังขาดเครื่องมือเครื่องไม้ต่างๆนะครับทาง DGA ก็ได้มีการทำงานร่วมกับหน่วยงานต่างๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับที่จะอาศัยอาสาสมัครนะครับดิจิทัลชุมชนนะครับที่มีทั่วประเทศเนี่ยเข้าไปเป็นผู้ที่ให้ความรู้นะครับแล้วก็ไปช่วยเหลือนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้สูงวัยหรือว่าคนที่ยังไม่ถนัดเนี่ยสามารถที่จะลงแอปพลิเคชันทางรัฐนะครับเพื่อจะได้เข้าถึงข้อมูลต่างๆบริการภาครัฐได้ผ่านแอปเดียวนะครับเราก็จะทำงานร่วมกับทางศูนย์เศรษฐกิจศูนย์ดิจิทัลชุมชนต่างๆเหล่านี้นะครับรวมถึงอาสาสมัครต่างๆที่อยู่ในพื้นที่ด้วยนะครับโดย DGA เราก็จะจัดให้มีการอบรมนะครับทางออนไลน์กับอาสาสมัครต่างๆเหล่านี้แล้วก็จะมีการประชุมปรึกษาหารือนะครับเพื่อจะรับทราบปัญหาในการดำเนินการเพื่อที่จะขับเคลื่อนกันรวมถึงกระทรวงมหาดไทยด้วยนะครับที่เราจะทำร่วมกับทางศูนย์ดำรงธรรมแล้วก็หน่วยงานต่างๆของกระทรวงมหาดไทยที่จะให้ประชาชนเนี่ยรู้จักแอปพลิเคชันทางรัฐมากขึ้นนะครับใช้ได้ใช้ประโยชน์ได้เต็มที่ครับ
อย่างถ้า ช่องทางในการติดตามข่าวสารดีๆจาก DGA ช่องทางไหนบ้างคะ
สำหรับท่านที่อยากติดตามนะครับว่า DGA ทำอะไรอยู่นะครับ แล้วก็มีบริการภาครัฐอะไรบ้างที่ตอนนี้พร้อมให้ประชาชนใช้ประโยชน์แล้วนะครับ ก็สามารถติดตามได้ที่ทาง เฟซบุ๊กนะครับ ตัวแฟนเพจของเราคือ DGA Thailand นะครับ มีทั้ง YouTube ก็มี Channel ก็มีนะครับ เรื่องของทางด้านของ TikTok ก็มีนะครับ แล้วก็ตัว X นะครับ หรือตัว Twitter เดิมนะครับ ก็มีทั้งหมดนะครับให้สามารถติดตามได้หมด และแน่นอนนะครับ ล่าสุดเราก็มีการเปิดเป็น ไลน์ Official นะครับ DGA Thailand เช่นเดียวกันนะครับ แต่ก่อนที่จะดูนะครับช่วยเช็คให้ดีนะครับว่ามันมีสัญลักษณ์นะครับว่าถูก Verify หรือว่าเป็น DGA Thailand ตัวจริงเท่านั้นนะครับ ก็สามารถจะแอดเป็นเพื่อนแล้วก็ติดตามข่าวสารต่างๆของทาง DGA ได้ตลอดเวลาครับ
มีเพิ่มเติมไหมคะ?